อะไรที่ทำให้คุณหมอหรือประชาชนยังคงยืนหยัดต่อสู้
เป็นกากเดนของลัทธิอาณานิคมที่เขาไปยึดกันทั่วโลกเนี่ยยังมีที่สุดท้ายยุคเดียวกับที่เรามีชีวิตอยู่
ผมจำได้ตอนนั้นคุณหมอพูดบนเวทีบอกว่าในสถานการณ์นี้เราไม่สามารถเป็นกลางได้
ใช่จริงๆในสถานการณ์ทั่วไปที่ความขัดแย้งที่เราไม่ทราบสาเหตุเราก็ต้องวางตัวเป็นกลางระหว่างคนที่ทะเลาะกันสองคนแต่ในเมื่อเรารู้ว่าศักยภาพมีอำนาจเหนือกว่ากำลังทำร้ายคนที่ศักยภาพน้อยกว่าในกรณีปาเลสไตน์ที่ชัดเจนว่าคนที่มีศักยภาพมีกองกำลังลำดับ5ของโลกมายึดครองโดยการสนับสนุนของมหาอำนาจของโลกในสมัยนั้นทำการยกดินแดนที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของไปให้กับคนที่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเช่นกันตรงนี้การวางตัวเป็นกลางก็แสดงว่าเราเข้าข้างกับพวกอธรรมที่กำลังทำร้ายคนที่ถูกอธรรมเพราะฉะนั้นการที่เราจะยืนตรงกลางระหว่างความผิดความถูกไม่ได้เราต้องอยู่ข้างความถูกต้อง
สภาเครือข่ายนี่ประมาณราวทศวรรษเลยนะอะไรคืออุปสรรคในการทำงานด้านนี้บ้างครับ
ประชาชนคนไทยเรารู้เรื่องปาเลสไตน์น้อยมากเราจะเห็นว่าปรากฏการณ์วันที่7คนก็จะโอ้ปาเลสไตน์คุณฮามาสคุณไปเริ่มก่อนเนี่ยคุณไปแย่รังแตนเนี่ยแต่เบื้องหลังคนไทยเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและวันนั้นเขาไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรเขาต้องการไปจับตัวประกันเพื่อจะแลกเปลี่ยนกับพี่น้องของเขาที่อยู่ในคุกเกือบ 7,000 คนแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะสื่อสารไปให้คนไทยอันนี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดว่าต้องรู้รากเหง้าประวัติศาสตร์ความเป็นมาเรื่องที่2ก็คือกลุ่มมุสลิมเองก็ไม่ได้รู้ความสำคัญของเรื่องนี้เท่าไหร่เราก็ต้องจัดเวทีอธิบายหรือจะให้ผู้รู้มาพูดถึงความสำคัญของมัสยิดอัลอักซอต่อศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนายิวอันนี้เราต้องมีความเป็นธรรมเราไม่ได้บอกว่าเป็นของเราคนเดียวว่ามันเป็นที่มาของสามศาสนาแล้วอุปสรรคอีกอันนึงก็คือว่าปาเลสไตน์ถูกบล็อกมานานถ้าเรียกเป็นคุกเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกตลอด 17 ปีเนี่ยเราไม่สามารถจะส่งความช่วยเหลือได้โดยสะดวกต้องผ่านแบบลับๆเข้าไปบนดินเอ็กเซ checkpoint ตลอดอีกด้านหนึ่งติดทะเลอีกด้านติดอียิปต์อียิปต์ก็ไม่เปิดจะเป็นเพราะก็มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับอิสราเอลเป็นสัญญาแคมป์เดวิดด้วยกันอิสราเอลเขาขอว่าต้องปิดไม่งั้นคุณละเมิดสัญญาเพราะฉะนั้นนี่คืออุปสรรคที่สำคัญที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องของเรา ตลอด 17 ปีเนี่ยเขาลำบากอดอาหารขาดยาขาดเครื่องนุ่งห่มขาดโรงเรียนขาดมหาวิทยาลัยขาดอาจารย์ดีๆเพราะว่าเขาถูกปิดประเทศนั้น17 ปีลองคิดดูนั้น17 ปีที่เขาอยู่ในความขมขื่นเนี่ยก็พี่น้องเขาก็ถูกอยู่ในคุกชาวโลกไม่ได้สนใจวันนี้เขาก็ต้องทำอะไรให้ชาวโลกรู้ว่าเหตุการณ์ของเขาเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดนะมันเกิดมา75 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วอันนี้ความท้าทายของเราก็คือคนไม่เข้าใจอิสลามเกิดความกลัวอิสลาม Islamophobia สถานการณ์เพียง 6-7 เดือนเนี่ยโลกได้รู้แล้วว่ามันตรงกันข้ามกันใครคือพวกก่อการร้ายตัวจริงฮามาสไม่เคยทักครั้งที่ออกไประเบิดภายนอก เขาสู้ภายในประเทศ17 ปีที่ผ่านมาเพื่อจะปลดแอก
คุณหมอครับจากประสบการณ์ที่ทำงานด้านนี้อะไรคือความจำเป็นในการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์
ในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องปัจจัยพื้นฐาน 7 ตุลาที่ผ่านมาการถล่มหลายหมื่นตันทำให้เมืองทั้งเมืองถูกทำลายก็จะมีผู้บาดเจ็บผู้พิการผู้เป็นแม่ม่าย มีเด็กกำพร้าจำนวนมหาศาลคนเหล่านี้ตอนนี้กำลังถูกปิดล้อมที่ไม่สามารถส่งความช่วยเหลือได้อย่างโดยสะดวกเพราะยังมีการถล่มอยู่ตามเต็นท์คุณภาพชีวิตแย่มากอาหารไม่เพียงพอเด็กต้องขาดยาคนเจ็บป่วยในโรงพยาบาลต้องตายลงเพราะไม่มียาโรงพยาบาล29 แห่งถูกทำลายเรียบเหลือแต่คลินิกเล็กๆไม่สามารถผ่าตัดได้บางครั้งต้องคลอดแบบสดๆที่ไม่มียาชาก็ต้องใช้กุรอานอ่านระหว่างที่ผ่าตัดคลอดสถานการณ์มันแย่ลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่สภาช่วยเหลือในช่วงแรกก็เหมือนกับองค์กรพี่น้องทั่วโลกก็คือส่งความช่วยเหลือไปเท่าที่ทำได้ที่ผ่านมาเราก็ส่งไปประมาณ6รอบแล้วสิ่งที่สภาตั้งใจก็คือว่าเมื่อสงครามจบ rebuilding คือการสร้างเมืองใหม่กาซาเนี่ยก็ต้องร่วมกับประชาคมทั่วโลกเพราะการถูกถล่มเพียง7เดือนน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 10-15 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี solution ที่แบ่งพื้นที่ชัดเจนอิสราเอลคุณจะอยู่แค่ไหนก็ว่าไปที่เหลือก็เป็นปาเลสไตน์ไปมันก็จบทำไมคุณต้องยึดครองเขาซ้ำซ้อนกันไปหมดใช่ไหม
อืม
แล้วก็ให้เยรูซาเล็มเป็นพื้นที่กลางเหมือนกับที่ถูกแบ่งมาถ้าเราอย่างเห็นภาพสมัยเมื่ออินเดียปากีสถานทะเลาะกันสมัยก่อนเนี่ยพอแบ่งประเทศปั๊บเขาเดินข้ามกันเลยก็ต้องยอมทิ้งบางส่วนที่คุณมาลุกเป็นอาณานิคมตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาคุณก็ต้องยอมยกให้พี่น้องปาเลสไตน์ไปเพราะเขามีพื้นที่ที่เขาต้องการประชากรของเขาที่อพยพไปอยู่ต่างประเทศอีกเยอะแยะเนี่ยเขาก็อยากจะกลับบ้านเขาเหมือนกันพื้นที่ปาเลสไตน์เพียงพอที่จะรับทั้งคนอิสราเอลและคนปาเลสไตน์อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
อืม
ทำไมไม่เอาประเด็นนี้มานั่งคุยกันอย่างจริงจังพอถึงตรงนั้นเนี่ยมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมคนที่มีใจเป็นธรรมทั่วโลกคงต้องบริจาคอีกมากมายผมคิดเล่นๆว่าเฉพาะประเทศมุสลิมคนประมาณพันกว่าล้านเนี่ยบริจาคคนบาทวันเดียวเนี่ย 2,000 ล้านเดือนหนึ่งก็ได้ 60,000 ล้านที่มาช่วยหรือถ้าเราบอกว่าพี่น้องเราอีกครึ่งโลกเรายังยากจนอยู่คุยเล่นๆนะฮะปีนี้เรางดทำฮัจญ์กันสักปีไหมให้เฉพาะคนอาหรับเขาเดินทางไปได้ใกล้ๆแต่พวกพี่น้องเราทั่วโลกเนี่ยงดอุมเราะห์สักปีไหมมาช่วยกันบริจาคช่วยฟื้นฟูเพราะคนมีเงินเนี่ยบางคนทำฮัจญ์ไปรู้กี่สิบรอบแล้วแค่นี้มันได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านมาช่วยพี่น้องเราได้แล้วเราต้องมาวางแผนสร้างเมืองใหม่ให้เขาสร้างบ้านให้เขาสร้างโรงพยาบาลให้เขามหาวิทยาลัยให้เขาสร้างเศรษฐกิจให้เขาเขาไม่ต้องการเรียกร้องอะไรเขาต้องการพื้นที่แล้วเรามาอยู่ร่วมกันได้เราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องกำจัดอิสราเอลให้หมดต้องดันให้ไว้ตกทะเลไม่ใช่คุณก็ไม่เคยมีบ้านเกิดเมืองนอนคุณเร่ร่อนอยู่ในยุโรปวันนี้เขาอุตส่าห์รับคุณเข้ามาอยู่เนี่ย
อืม
และคุณกลับทำร้ายเจ้าของบ้านเกิดเมืองนอนเขาอย่างนี้ได้อย่างไร
แล้วเมืองไทยเราสามารถช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
เนื่องจากเราอยู่ภายใต้สำนักจุฬาราชมนตรีก็จะเรียนท่านจุฬาว่าให้ท่านเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมองค์กรมุสลิมในประเทศไทยทั้งหมดที่ทำงานเรื่องนี้ทำไงให้มาเป็นเอกภาพเพราะเราเห็นมาเลเขาวางแผนมาแล้วเขาขอพื้นที่จากรัฐบาลปาเลสไตน์แล้วว่าถ้าสงครามสิ้นสุดนะเขาขอเมืองคานยูนิสได้ไหม
อืม
จะเข้าไปสร้าง complex ในนามประเทศเขาประเทศไทยเราอาจจะได้เป็นร้อยหรือหลายร้อยล้านและเราเอาส่วนนี้ไปทำในนามประเทศไทยอย่างนี้เราจะเป็นรูปธรรมที่สุดคือคนไทยมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูประเทศเขาอย่างไร
อะไรที่ทำให้คุณหมอหรือประชาชนทั่วทุกมุมโลกเนี่ยครับยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวปาเลสไตน์ครับ
ตราบใดที่ความอธรรมยังมีอยู่การกดขี่ข่มเหงที่ยังไม่สิ้นสุดเลือดยังไหลรินประชาชนไม่มีอะไรจะกินเราจะต้องต่อสู้เพื่อให้พวกเขากลับมาอยู่ในฐานะเป็นมนุษย์ที่สามารถจะมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และมีพื้นที่ของตัวเองในการที่จะเป็นรัฐของตัวเองนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ทำต่อกลไกของโลกในปัจจุบันนี้ไม่สามารถที่ไปยุติความป่าเถื่อนที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันปล่อยให้คนตายบาดเจ็บเป็นแสนได้ยังไงในโลกยุคปัจจุบันที่มีสื่อสารมวลชนเราเห็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบเรียลไทม์มนุษย์เราจะทนกับภาพนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ถ้าไม่ร่วมมือกันเพื่อจะกดดันให้ผู้อธรรมหยุดอธรรมเราต้องช่วยทั้งสองฝ่ายท่านศาสดาบอกหนึ่งเราต้องช่วยผู้ถูกอธรรมซึ่งเราช่วยอยู่แล้วแต่ผู้กำลังอธรรมอยู่ก็ต้องไปห้ามเขาไม่ให้อธรรมเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำงานกันหนักวันนี้ครับ
หนังสือปาเลสไตน์ภายใต้ลัทธิล่าอาณานิคมลุกตั้งถิ่นฐานคุณหมอเขียนคำนิยมว่าเราชาวปาเลสไตน์ตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อที่จะสอนคนทั้งโลกให้รู้จักชีวิตคุณหมอหมายความว่าอย่างไง
คนทั้งโลกเนี่ยยังไม่รู้ว่ายังมีที่หนึ่งในโลกนี้เป็นกากเดนของลัทธิอาณานิคมเมื่อ100-200 ปีที่ผ่านมาที่เขาไปยึดกันทั่วโลกเนี่ยยังไม่หมดยังมีที่สุดท้ายที่ยังอยู่ในโลกนี้ยุคเดียวกับที่เรามีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเขาตื่นขึ้นมาก็จะว่าเขายังถูกอธรรมอยู่นะถูกกดขี่อยู่นะเขายังถูกเลือกปฏิบัติอยู่นะทำไมชาวโลกไม่สนใจเขาก็เลยบ่นขึ้นมาว่าทุกคนมีประเทศบ้านเกิดเมืองนอนแต่สำหรับเขา บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ในหัวใจเขา ไม่ได้อยู่เป็นทางกายภาพเพราะถูกยึดไปหมดแล้วงั้นก็ตื่นขึ้นมาทุกวันนี้มาสอนชาวโลกดูว่าเขายังมีคนกลุ่มหนึ่งนะจำนวนเป็นล้านๆคนเนี่ยยังถูกอธรรมกับมนุษย์ด้วยกันอยู่ในโลกนี้ ทำไมคุณไม่เดี๋ยวแลเขา
สุดท้ายครับคุณหมออยากให้คุณหมอให้กำลังใจคนที่กำลังต่อสู้กับความอยุติธรรมอย่างพี่น้องปาเลสไตน์ล่ะ
อดีตที่ผ่านมาสัจธรรมต้องมีชัยเหนือความจอมปลอมทุกๆสงครามก็ต้องมีข้อยุติและในที่สุดสัจธรรมก็ต้องกลับมาชนะและเราต้องอยู่กับฝ่ายที่ถูกอธรรมข้างที่ถูกต้องของหน้าประวัติศาสตร์เพราะประวัติศาสตร์วันนี้คือประวัติศาสตร์ของผู้อธรรมกับผู้ถูกอธรรมกำลังต่อสู้กันเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียกร้องให้พี่น้องทั่วโลกว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียวแน่นอนครับเราต้องกลับไปตอบคำถามกับพระเจ้าว่าเราได้ทำอะไรเพื่อปกป้องสัจธรรมของพระเจ้าบนโลกนี้ให้มันคงแผ่คุ้มครองทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์สิ่งแวดล้อมทั่วโลกนี้ให้กลับมาสู่ภาพปกติอีกรอบหนึ่งมาสู่ความเป็นมนุษยธรรมในโลกนี้อีกรอบหนึ่ง
Palestine, you live in me, in every beat and breath. Dum dum da dum da da
ที่เราทำงานในตลอดช่วงนี้ที่ผ่านมาประมาณ7 เดือนเนี่ยมีส่วนขององค์กรภาคีเครือข่ายของเราหลายสิบองค์กรทีเดียวบริจาคผ่านสภาเป็นเงินจำนวนมากและก็หนึ่งในนั้นก็เป็นองค์กรของมุสลิมซึ่งมีความเข้มแข็งมากเขาสามารถที่จะส่งเสียงแทนในกลุ่มของสตรีและเด็กของเราเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยกรณีน้ำเนี่ยเขาก็สามารถที่ผลิตมาในรูปของอัลอักซอเรื่องจิตวิญญาณแสดงให้เห็นสัญลักษณ์แล้วเราก็ได้ออกหนังสือ 3-4 เล่มแล้วนะตอนนี้เล่มที่4เล่มแรกนี่เป็นเรื่องของความสำคัญของอัลกุดอัลอักซอออกมาสักประมาณ5
ครับ
ปีที่แล้วพร้อมกับการสัมมนาครั้งที่แล้วเราก็เนี่ยหนังสือเล่มเนี่ยปาเลสไตน์คือวาระหลักของมนุษยชาติเอาบทความของทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมทั่วโลกมาแปลนะมาเขียนแต่ปัจจุบันนี้เห็นไหมเรื่องนี้มันใช่แล้วมันใช่วาระหลักถ้าตราบใดที่ยังมี อาณานิคมอยู่แสดงว่ายังเป็นวาระหลักอยู่เล่มสุดท้ายก็เป็นอาจารย์ในสภาเครือข่ายด้วยภายนอกด้วยนะครับเพื่อให้เห็นว่าความเลวร้ายของลัทธิอาณานิคมที่ยังเหลือหนึ่งเดียวในโลกนี้
Through the trials and the tears, my love will only grow. Oh, Palestine, you live.